ก้าวข้ามอาเซียนในมุมของพี่บอลจักรพันธ์
เออ
สำหรับผมนะ
เออ
ถ้าคำว่าก้าวผ่านหรือก้าวข้ามวะ
ก้าวข้ามก้าวข้าม
ก้าวข้ามก็คือแบบเหนือกว่าเขาใช่ไหม
เออเออ
สำหรับผมถ้าก้าวข้ามแล้วเนี่ยเอาชุดไหนไปเล่นก็ต้องได้แชมป์
อืม
มันมันมีโอกาสแน่นอนมีโอกาสแน่นอน
อืมแล้วมันไม่ใช่มีโอกาสมันไฟบังคับด้วยมันต้องแชมป์ด้วย
มันต้องแชมป์ด้วยไม่แชมป์ก็ไม่แชมป์ก็แย่
เออ
อย่างนี้อย่างนี้ก้าวข้าม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อย่างเงี้ยก้าวผ่าน
อ่า
จบ
อ่าเล่นอาเซียนคัพมากี่ครั้งพี่บอล
ครั้งเดียวครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
สองพันสิบสองครับ
ก็ยุควินนี่เนาะ
ยุควินนี่ได้รองแชมป์ปีนั้นได้รองแชมป์ครับ
เราก็ได้รองแชมป์ ได้รองแชมป์ได้รองแชมป์แล้ว
ใช่ใช่
แล้วทัวร์นั้นได้ยิงได้จ่ายบ้างไหมพี่
อ๋อผมยิงประตูแรกเลยผมเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกด้วยนัดแรกเปิดสนามเจอฟิลิปปินส์
อ่า อ่า
ผมยิงประตูแรกด้วยใช่ใช่ใช่
ก็คือ นัดแรกที่ลงสนามก็ยิงประตูได้เลย
แล้วก็ยิงประตูได้เลยลูกแรกอ่าธีราทรเปิดเข้ามา
อ่านี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ที่เห็นในจอเนี่ย
อ่าชุดนี้ชุดนี้ครับธีราทรเปิดเข้ามาแล้วก็ผมวิ่งเข้าไปชาร์จ
เออฉันยาย้อมผมอะไรอ่ะ
ทำไมฮะ
ทำไมมันมันยังติดทุกวันนี้เลยอ่ะ
มันไม่ใช่ก็ย้อมเรื่อย
อ๋อยังไม่โอ้เราก็ไม่ก็นึกว่ามันขึ้นมาแล้วมันที่โขนสุดยอดปีสองพันสิบสอง
หลังๆอ่ะถ้านักบอลนครปฐมอ่ะมันไม่ฟังเราอ่ะเราก็อย่าไปโกรธมันนะ
ใช่
เออเพราะเราเป็นอย่างเงี้ย
เออ เพราะเราอะแหละ
เอาเลย เอออ่ะทีนี้นี่ตอนยิงโอ้โหนี่กัปตันตอนนั้นเป็นพี่ใหม่ไหม
ๆนี่นี่นี่ตอนยิงเข้าใช่ไหม ครับพี่ใหม่
พี่ใหม่เนาะแล้วก็มีมีเอ๊ะชลทิศใช่ไหม
ชลทิศครับ
อ่าแล้วก็พี่มุ้ยนี
อ่า
่
ผมมาแพ้เสียดายแพ้ไปแพ้นัดชิงที่บ้านสิงคโปร์สามหนึ่ง
อ่าแล้วกลับมาเล่นบ้านเรายิงไม่พอนี่ใช่ไหมไม่พอไม่พอ
กลับมาชนะบ้านเราลูกเดียวหนึ่งศูนย์ แล้วนัดชิงผมหม่งชนคานด้วย
อ๋อ
จากหลังจากนั้นหนึ่งศูนย์แล้วผมมาหม่งชนคานโอ้โหเสียดายมาก
นี่ไงถ้าโหม่งเข้าไปก็ได้ไปแล้ววันนั้น
ใช่ใช่ความผิดความผิด
ใช่
เนี่ย
ครับ
ของดีๆให้น้องมึงดินี่กำลังดีเลย
ทีนี้ถามเรื่องอันนี้อยากรู้ส่วนตัวถามเรื่องเบอร์เสื้อมั่ง
ครับ ครับ
พี่ไปบอลเล่นทีมชาติทำไมเลือกเบอร์สิบหกอะพี่
ไม่ได้เลือกครับไม่ได้เลือกเพราะว่าติดครั้งแรกติดเอ่ออะไรวะเอเชียนเกมที่กวางโจวที่ประเทศจีนก็เข้าไปอยู่ใน
อ่า อืม
squad ซึ่งเราเราเรา
น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่
ก็เบอร์อะไรเหลือก็ใส่ไป
เหลือสิบหกพอดีครับก็เลย
แต่ก็ใส่เบอร์นี้มาตลอดเลยนะกับทีมชาติอะ
ใช่ครับสิบหกตลอดครับสิบหกตลอดครับ
ใช่ไหม เออก็เลยกลายเป็น lucky number ไปเลย
มันก็แล้วมันเป็นเบอร์ที่มันเหมือนเราชอบเบอร์เจ็ดด้วยมันหนึ่งบวกหกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็แบบบวกบวกกันไป
feel นั้น ใช่ครับ
ตามนั้นตามนั้น
แล้วก็พอย้ายมาเมืองทองก็เบอร์สิบหก
เออใช่ไหม
ต่อเนื่องมาเลยครับ
อ่าอ่าทีนี้ถามเรื่องของอาเซียนอย่างที่บอกไปช่วงหลังเราก็พูดกันบ่อยสัปดาห์ก่อนเจวรปัตรมันก็พูดพี่ธง
ครับ ว่า
ก้าวข้ามกับมองข้ามจำได้ใช่ไหม
อืม อืม
ก้าวข้ามอาเซียนในมุมของพี่บอลจักรพันธ์
เออ
สำหรับผมนะถ้าคำว่าก้าว
เออ เออเออ
ก้าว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 ผ่านหรือก้าวข้ามวะ
ก้าวข้าม ก้าวข้ามก้าวข้าม
ก้าวข้ามก็คือแบบเหนือกว่าเขาใช่ไหม
เออเออใช่ใช่
ผมมองว่าถ้าถ้าก้าวข้ามผ่านไปแล้ว
เอ้ยมันยากตรงไหนวะคำนี้
ก้าวผ่าน
พี่ธงลองดิก้าวข้ามก้าวผ่านลองดิ
ก้าวข้าม
หยุด
เออ
ถามใหม่
ถ้าก้าวข้ามนี่คือ
ค่อยๆคิด
เออถ้าก้าวข้ามแบบว่าเอาเนี่ยเราไม่ต้องเอาชุดใหญ่ไปเล่นอ่ะเอาง่ายๆก้าวข้ามเลยกูกูเอาเด็กไปลุยกับมึงอ่ะเอาอย่างนี้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า สำหรับผมถ้าก้าวข้ามแล้วเนี่ยเอาชุดไหนไปเล่นก็ต้องได้แชมป์
อืม อ๋อ
ถ้าคุณมองว่าคุณคือที่สุดของ
เจออาเซียนแล้วอืม
ถ้าเราคืออาเซียนแล้ว จะเอาชุดไหนซึ่งโอเคในแต่ละชุดเราก็พยายามจัดชุดที่มันดีที่สุดแต่ว่าถ้าสโมสรไม่ปล่อยเพราะซึ่งมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์
อืม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่าใช่ใช่
เราก็พยายามเอาชุดที่มันดีที่สุดนะตอนนั้น
อืมอืม
อาจจะผสมรวมๆกับเด็กที่มันฟอร์มดีอะไรก็แล้วแต่
อืม
ชุดชุดไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องได้แชมป์
อ่าถ้าจะก้าวข้ามจริงๆนะ
ถ้าจะถ้าคุณอยากก้าวถ้าจะก้าวข้ามผ่านจริงๆอะไรวะเนี่ย
เออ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 
ก้าวข้ามก้าวผ่าน
จะก้าวข้ามก้าวผ่านก็คืออันเดียวกันแหละ จะถามมันงงทำไมเนี่ย
ไม่เขาไปใช้สามคำแล้วก้าวข้ามผ่าน <laughs> รวมไปเลย
เราแหละทำให้น้องมันงงโอ้ก้าวข้ามก้าวผ่าน
เอาเลย เออเออเออ
อ่าจริงๆนะครับมันมันต้องแบบชุดไหนก็ได้
ใช่ไหม
คือ มันมันต่างกันแค่นี้เองนี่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 นะ
อ่า
อ่า
นี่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 
เอาแล้วจะใช้กระดานแล้วเออเออเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเออเออ
มันจะมีประโยชน์มากนี่อย่างนี้อย่างนี้ก้าวข้าม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อย่างเงี้ยก้าวผ่าน
อ่า
จบ
<laughs> ไม่คำว่าก้าวข้ามคือไม่สนใจป่ะ
อืมไม่ไม่ไม่ถึงกับไม่สนใจแต่ว่าเฮ้ยมึงอยู่คนละระดับกับกูอะไรประมาณนี้
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราส่งชุดไหนไปก็ควรจะได้แชมป์ครับสำหรับผมนะ
ก็ต้องได้แชมป์อ่าถ้างั้นถามต่อชุดเนี้ยเด็กใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามากเกินสิบคนนะที่แบบไม่มีประสบการณ์ในทีมชาติเนี่ยดีพอไหมที่จะคว้าแชมป์อาเซียนคัพพี่บอล
ครับ เอ่อ ด้วยฟอร์มการเล่นสองนัดแรกแล้วนะครับรวมถึงเรามีตัวตัวหลักๆที่มันเป็นตัวเก่าตัวเก่าอยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม
ผมมองว่า ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ถึงกับต้อง อะไรเขาเรียกอะไรลำบากขนาดนั้นหรอก
อ่า
เอ่อการจะได้แชมป์โอเครอบแรกๆมันมันอ่ามัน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 ผ่านอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันผมผมมองไปวัดนัดชิงว่าจะไปเจอใครแค่นั้นเอง
ไม่ได้กระเสือกกระสนขนาดนั้น อืม อ่า อ่ะก็มีลุ้นนะมีลุ้นอ่ะพี่ธงอ่ะพี่ธงว่าไง
ครับ พูดทุกสัปดาห์แล้วพอแล้วบอลพอแล้วก้าวข้ามก้าวผ่านบอล
ไม่ใช่เอาเรื่องชุดนี้จะไปถึงแชมป์ไหมเนี่ยเล่นมาสองนัดเนี่ยออกซองมาแบบนี้
อะไร อ๋อมี มันมันมีโอกาสแน่นอนมีโอกาสแน่นอน
อืมแล้วมันไม่ใช่มีโอกาสมันไฟบังคับด้วยมันต้องแชมป์ด้วย
มันต้องแชมป์ด้วยไม่แชมป์ก็ไม่แชมป์ก็แย่
เออไม่แชมป์ก็อยู่
มีโอกาสด้วยมีโอกาสวิธีการก็ดีขึ้น
อันนี้บอกว่าเจ็บใจมาโน่ป่ะครับพี่บอลอยู่แบงคอกไม่ให้ลงเฮ้ยเอาเป็นวิถีมืออาชีพโถ่เอ้ย
อ่า
ไม่เห็นจำเป็นต้องได้แชมป์เลยแค่เข้ากับแท็กติกได้ก็พอมั้งเฮ้ย แล้วจะไปแข่งทำไมอ่ะถ้าไปแข่งแล้วไม่ได้หวังแชมป์
ไม่ได้ ไม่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 พอไม่พอไม่พอรายการนี้ไม่พอแล้วจะก้าวข้ามก้าวผ่านยังไง
อืม เออ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ไม่ต้องคือแทคติกนะ
แล้วเราอ่ะจะก้าวข้ามก้าวผ่านไอ้คำนี้ได้ยังเนี่ยเราเนี่ย เออ
ระหว่างก้าวข้ามกับก้าวผ่านอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
ตอนเนี้ยไม่รู้ก้าวข้ามก้าวผ่านอะไรเนี่ยเราแต่คนเหนื่อยคำนี้มากเลยตอนนี้
ใช่ถ้าไม่อ่านจะไม่เป็นไร
เออ เออนี่ ก็นี่อุตส่าห์ไม่อ่านแล้วไงนี่จะเป็นเอาตาพี่บอลนี่